รับข่าวสารเรื่องที่ท่านต้องการรู้ วิธีไหว้ให้ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างไรศักดิ์สิทธิ์อย่างไร ทำไมมีคนมามากมาย ทำไมคนเราถึงต้องไปเขาคิชฌกูฏที่ถูกต้อง เราจะไหว้อย่างไร ไหว้รอยพระพุทธบาท เพื่ออะไรผ้าแดงมีอะไรคนไปกราบไหว้ทำไมต้องเขียน นมัสการรอยพุทธบาทเทพเจ้าแห่งเขาคิชฌกูฏเพื่อสิริมงคล สร้างบุญบารมีให้กับชีวิตสมัครสมาชิกรับข่าวสารผ่านมือถือสมัครบริการฟรี